หากย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2549 ตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักเหล่าบรรดาพิธีกรสาววัยรุ่นในรายการชื่อดังอย่างรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กตอนนั้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่วัยรุ่นนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งจะมีพิธีกรทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกัน วันนี้ 108 Story ได้รวมเอา 14 พิธีกรสาวสตรอเบอรี่ชีสเค้กรุ่นที่ 1 14 ปีผ่านไป พวกเขาเหล่านี้จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนไปชมกันเลยครับ 1. อดีตพิธีกรสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือชะเอม วรรณิศรปัจจุบันสาวคนนี้ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง และผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสอย่างเต็มตัวแล้วนั่นเองครับ 2. พิธีกรและนักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวแพรพิมพ์ลดาชัยปรีชาวิทย์ปัจจุบันเธอคนนี้ก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ 3. อดีตพิธีกรสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวหยุยนรินทร์พรวิวงศ์ศักดิ์ปัจจุบันสาวคนนี้เธอได้เป็นดีไซเนอร์สาวคนเก่งและได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วนั่นเองครับ 4. นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวผ้าป่านสิริมา สาวคนนี้นอกจากจะมีผลงานด้านภาพยนตร์โฆษณาและพิธีกรแล้ว ปัจจุบันสาวป่านได้กลายเป็นช่างภาพสตรีทหญิงอันดับต้นๆของประเทศอีกด้วยนั่นเองครับ 5. นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวสายป่านอภิญญา นักแสดงสาวมากความสามารถที่ปัจจุบันเธอนั้นก็มีผลงานการแสดงมากมายให้แฟนๆนั้นได้หายคิดถึงกันเลยทีเดียว 6. นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวเอ้ก บุษกร ปัจจุบันเธอนั้นกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว และยังมีผลงานละครออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ 7. พิธีกรและนักแสดงหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวฮารุสุประกอบ ถึงแม้ว่าตอนนี้สาวฮารุนั้นจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วก็ตาม แต่ความน่ารักของสาวฮารุนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับคุณผู้ชม 8 นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวแอร์ภัณฑิลา นักแสดงสาวไซมินิ ปัจจุบันเราก็ได้เห็นผลงานการแสดงของเธออยู่เรื่อยๆนั่นเองครับคุณผู้ชม 9 นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวจุ จุฑามาศปัจจุบันสาวคนนี้เธอได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง และผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสสาวสวยแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม 10 นักแสดงสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวมิ้นท์ลลิตา ปัจจุบันเธอคนนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงให้แฟนๆนั้นได้ติดตามผลงานกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ 11 พิธีกรสาวเน็ตไอดอลขวัญใจชาวเน็ตหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวทับทิม มัลลิกา ปัจจุบันสาวทับทิมนั้นก็ยังคงรับงานในวงการบันเทิงอยู่นั่นเองครับคุณผู้ชม 12 นางเอกสาวหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวออมสุชา ปัจจุบันสาวออมนั้นเธอก็ยังมีผลงานการแสดงให้แฟนๆนั้นได้หายคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ 13 นักแสดงสาวเน็ตไอดอลขวัญใจชาวเน็ตหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวยิปโซอลิคันตา ปัจจุบันเธอคนนี้ก็ยังมีผลงานละครออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และกำลังจะมีผลงานละครล่าสุดให้ได้ชมกันในปี 64 ถึง 2 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือไฟโชนแสงและไฟเสน่หาทางช่อง GMM 25 นั่นเองครับคุณผู้ชม 14 นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันและรัสเซียหนึ่งในสมาชิกสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมาชิกรุ่นที่ 1 นั่นก็คือสาวสเตฟานี่ เลอร์ชนักแสดงสาวที่โด่งดังมาจากพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กและปัจจุบันเธอคนนี้ก็กำลังจะมีผลงานละครล่าสุดให้แฟนๆนั้นได้ชมกันในปี 64 อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ